สวัสดีสวีดัสครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้มาฮอดค่ำก็คือเก่าล่ะครับ ฝนตก ฤดูฝนเนาะ บ่ให้ตกก็จักสิว่าจั่งใด เห็นบ่ครับพี่น้อง คือเก่าล่ะครับ ตกดีกับหญ้าเขียวไวนี่เด้อครับพี่น้อง ที่ผมเคยถ่ายคลิปก่อน บ่ทันปลง มาคลิปนี้ปลงแล้วเด้อครับ หน้าคอกผมนี่ครับ สบายสบาย เฮามาฮอดค่ำฝนตกกะซ่างเนาะครับพี่น้อง มีหญ้าอยู่แล้ว บ่ซีเรียส สบายใจ ปลูกไปเด้อพี่น้องเด้อ คือว่าหั่นล่ะ คือเก่า หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็สินี่ล่ะ คือเห็นนะครับ สบายสบายง่ายๆ หน้าคอกครับ ฝนก็มา ฟังเสียงลมนะครับพี่น้อง ทางไหนก็ตก วันนี้หนุ่มอุบลสิพาไปเอาแปลงนี่นะครับ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งครับ ง่ายๆ ใกล้ๆ เนี่ยครับ ย่างนี่ละคอก นี่ตัดมาไว้แน่ ตัวนี้โตเนเปีย ผมตัดไว้เพราะว่าเผื่อฝนตก เห็นบ่พี่น้อง บ่ตื่นเต้ว ปลูกไว้ หนุ่มอุบลบ่ได้ว่าตัดน้อยตัดหลายเด้อพี่น้องเด้อ สิ่งที่พยายามสิสื่อสารให้พี่น้องเฮาได้ฮู้คือว่านี่แหละครับ ปลูกหญ้ามันสบายใจ คันเฮาบ่ปลูกเฮาก็คิดหลายเนาะครับ ฝนสิตก ก็ใส่แต่งัวกินเฟืองมันเนาะแม่นายามฝนน่ะ คันเฮาปลูกไว้ก็ง่ายเด้อพี่น้อง ปลูกไว้ก็ได้ใช้ได้กิน นี่แหละครับ ผมมาฮอดค่ำคุมื้อคือว่าล่ะ ไป เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งแปลงนั้นแล้วไปตัดนำครับ ครับผมนี่แหละครับ ย่างมาใกล้ๆ เห็นๆ เลยครับ บ่ได้ไปไกล นี่ล่ะผมก็เริ่มตัดแล้วครับ ตัวข้างผมก็จะเป็นเนเปียเนาะ ปลูกข้างฮั้วไว้ครับ นี่แหละครับพี่น้อง แป๊บเดียว เห็นว่าที่ผมเคยถ่ายรอบนั้น มารอบนี้ยาวอีกแล้ว ปุ๋ยเป็นปุ๋ยอันนี้เด้อครับพี่น้อง เป็นปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้งัวเฮาเนี่ย ใส่ไว้ตั้งแต่ช่วงแล้งนะครับพี่น้อง คันเฮามาใส่ช่วงนี้ปุ๊บ มันสิฝนตกแล้วมีกลิ่นนะ งัวสิบ่กินเด้อพี่น้อง ผมใส่ไว้ให้กลิ่นมันลงดินตั้งแต่ช่วงแล้ง ฤดูแล้งนะครับ ช่วงมีนาเมษานะครับ แล้วมันสิง่าย เห็นบ่ครับ ผมบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ หญ้าบ่มีปุ๋ยหนาตึบ หญ้าตัวนี้ปีเข้าปีที่ 2 นะครับ แรกๆ ก็บ่ถึงกับ 100% เด้อครับ มันก็สิมีหญ้านั่นหญ้านี่มาแซมอยู่ พอเข้าปีที่ 2 คือว่าล่ะครับ พี่น้องเบิ่งเอา หนาตึบ เห็นบ่ ง่ายเด้อครับ นี่ ง่ายคือเก่าล่ะครับ แนะนำผู้ใดท่านใดบ่ทันปลูกก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เจตจำนงคือว่าอยากให้หลายๆ ท่านสบายง่ายครับ ง่ายในการตัดหญ้าเลี้ยงงัว มันบ่อยากให้เมื่อยเนาะครับเนาะ นี่แหละ คันมาปลูกเด้อพี่น้อง เบิ่งติล่ะ ลองมาปลูกหญ้าเบิ่งติล่ะ จักสิไปแล่นหา ซั่วสิพ้อหม่องตัดหญ้า ฝนก็ตกแล้ว บ่ได้ให้หญ้า บ่ได้ตัดให้งัวเลยบัดนี้ แม่นบ่พี่น้อง แต่นี่คือเห็นบ่ครับ มีแล้ว นี่แล้ว ง่ายๆ นี่ก็คอกผม ย่างมานี่ นี่ ตัวหน้าคอกผมเห็นบ่นี่ครับ ตัวนั้นคอกเก่าคอกใหม่ อันนี้ก็เฟืองผม นี่แล้ว ย่างมาใกล้ๆ นี่แล้วพี่ เรียบร้อย เห็นบ่ครับพี่น้อง ปื๊ดไป ง่ายบ่พี่น้อง เนี่ย ถ้าเบิ่งผมไปวีแป๊บเดียวเด้นี่ ที่ตัด ที่หลายๆ คลิปที่ผมลงว่า เอ้ย ตัดสองข้องก็พอ จุดประสงค์บ่ได้อยู่หม่องหั้นนะครับพี่น้อง จุดประสงค์คือว่า <laughs> หญ้ามันมี มันง่าย บ่ต้องไปหาไกล ในเมื่อสิ่งที่ผมตัดสองข้องนั่นก็บ่แม่นหยัง ก็งัวผมมีส่ำนี้เนาะครับพี่น้อง มันก็ต้องตัดส่ำนี้ หลายๆ ท่านว่า เออ แม่นแล้ว งัวเจ้าน้อย เจ้าก็ตัดแป๊บเดียวแล้ว แต่เจตจำนงคือสิบอกไว้ว่า ขอให้มีหญ้า มันง่ายหมดไหมครับ ขอให้มีหญ้า เจตจำนงที่ผมสิสื่อสารออกไปคือ อยากให้หลายท่านมีหญ้า มาฮอดก็บ่ต้องซีเรียสนะ ความหมายผมตั้งใจลึกๆ คือปลูกหญ้าแล้วหนึ่งปลอดภัย 100 เปอร์เซ็นต์ เห็นบ่ครับพี่น้อง สอง เฮาก็บ่ต้องซีเรียสว่า เอ้ย มาฮอดหญ้าอยู่ไส ไปหาอยู่ไส นี่ล่ะง่าย ข้อดีของการปลูกหญ้าเด้อครับพี่น้อง ปลูกแล้วก็สิง่ายสบาย ไป เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวผมไปตัดหญ้าก่อนครับ เรียบร้อยพี่น้อง เห็นบ่ครับ เนี่ย ฝนทันตกอยู่ ผมตัดแป๊บเดียว จุดประสงค์บ่ได้อยู่หม่องหญ้าที่ผมตัดว่าสองข้องบ่สองข้องนะครับพี่น้อง จุดประสงค์ผมพยายามจะอธิบายว่า การปลูกหญ้ามันซอยเฮาประหยัดเวลา สอง ความปลอดภัย สาม จั่งใดงัวเฮาก็มีกินครับ มันง่ายง่ายเลยครับปลูก คือความตั้งใจของผมคือแค่นี้ล่ะ แล้วบางคนก็ว่า โอ้ ตัดแล้วคือกองงามนี่เด้อ หลายๆ ท่านที่ปลูกหญ้าใหม่ แล้วตัดหญ้าเลี้ยงงัวใหม่เด้อ พยายามจะอธิบายว่านี่เด้อครับ ผมใส่ใบพัดแนวนี้เด้อครับ มันสิบ่กระจายนะครับ เป็นใบพัดกลมเนาะ ตัดแล้วมันสิกองเลยครับ ตัดกองกองใส่กันเนี่ยครับ มันสิเก็บง่าย ข้อดีของมันคือเก็บง่าย เห็นบ่พี่น้อง ง่ายบ่ครับ นี่แหละข้อดีของการปลูกหญ้า มันก็สบายใจ นี่เด้อพี่น้อง เห็นบ่ ฝนสิตกเลยเด้ คันพี่น้องเฮาบ่ได้ปลูกหญ้าลองคิดเบิ่งเด้อครับ สิเป็นแนวใดเนาะ นี่แหล้ว การปลูกหญ้ามันก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ เอา เดี๋ยวหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดสิเก็บหญ้าไปให้งัวก่อนเด้อครับ ครับ ครับผม ขึ้นรางเรียบร้อยครับพี่น้อง คือเก่า นี่เด้อครับ เหลือพร้อมครับผม ตัดแป๊บเดียวครับผม สบายสบายในวันเลี้ยงวัวครับ บ่เคยซีเรียสครับ หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับ ปลูกเด้อพี่น้องครับ นี่แหละครับ ที่ผมนำเสนอว่า อยากพี่น้องเฮานี่แหละครับ โอ้ย เวลาเฮามาค่ำปานใด เลิกงานค่ำเนาะพี่น้องเฮาครับ
ที่หนุ่ม
ดีบ่พี่น้อง เบิ่งติล่ะ
ประจำ
มาค่ำปานใด
สำหรับคนเวลาน้อยเนาะครับ ที่เฮ็ดคือหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดว่าเฮามาค่ำบ่มีเวลาคือเขา
เรียบร้อย ง่ายๆ สบายๆ
ซี้นะ
พอเฮ็ดงานประจำ บ่ได้ขายหญ้าครับ
อยากเลี้ยง
ที่บอกคืออยากให้ปลูกมันสิได้ง่ายนะ
เลี้ยงงัวบ่ได้ดอก จักสิไปหาหญ้าหาหยังยามใด ก็นี่แหละครับ
อ่ะ พี่น้อง มื้อนี้แล้วไวครับ เดี๋ยวหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดสิพาไปเชียร์ตะกร้อจักหน่อยครับ พอดีมีกีฬาสีภายในครับผม ไปชม ไปพี่น้องเฮา มาฮอดพอดี เกือบแม่นเขาเกือบแข่งแล้วแล้วครับผม พามาชมจักหน่อยครับผม ม่วนๆ ครับ เบิ่งตะกร้อครับผม สีสันครับ กีฬาสีภายในซื่อนะครับ เฮฮา ผ่อนคลายครับผม ม่วนๆ ครับพี่น้อง หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็อยู่ทีมไทเกอร์นี่แหละครับผม มาเชียร์กีฬาจักหน่อยครับผม ม่วนๆ ครับพี่น้อง อาจสิบ่เก่งคือทีมใหญ่ๆ เขาเด้อครับ เป็นกีฬาสีภายในซื่อครับ เตะพอเฮฮาม่วนๆ ซื่อๆ ครับผม พอได้เชียร์ครับผม สีสันม่วนๆ นำกันครับผม หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็สิตัดมาให้เบิ่งช็อตเด็ดๆ เอาเด้อครับผม อันช็อตอื่นก็อาจสิบ่ได้เบิ่ง เพราะว่าก็ธรรมดาละครับ กีฬาสีธรรมดาครับ ม่วนๆ ครับผม เชียร์ไปนำกัน หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็อยู่นี่ ฝั่งเสื้อดำนะครับผม บรรยากาศม่วนๆ ครับพี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆ นำกันนะครับ ผ่อนคลายครับ เบิ่งคลิปหลายคลิปก็มาเบิ่งกีฬาเนี่ยครับผม เป็นแมตช์ชิงนะครับผม แมตช์ชิงระหว่างทีมของหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนะครับ ไทเกอร์ครับผม ม่วนๆ พอได้เชียร์ครับผม ครับผม สุดท้ายท้ายสุดใกล้จบเสร็จแล้วเนาะครับเนาะ หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็สิขออนุญาตลาพี่น้อง หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็ท่านใดที่ยังบ่ทันกดติดตามหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด คันมักคลิปดีๆ จากหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็ฝากกดติดตามหน่อยเด้อครับผม ปิดท้ายภาพสวยๆ ครับผม จากน้องบูมนะครับเด้อ น้องบูมมันจำบ่ผิดน้องเคยอยู่โรงเรียนกีฬาอุบลนะครับ ครับผม ภาพสวยๆ ครับผม ช็อตเด็ดวันนี้ครับผม ครับผม สวัสดีสวีดัสสำหรับวันนี้ ฝากพี่น้องเฮาทางไทยและทาง สปป.ลาว กดติดตามด้วยเด้อครับ สวัสดีครับ